สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะถ้าเราจะสร้างบ้านจะซื้อบ้านนะคะจะเลือกอย่างไรให้ประหยัดพลังงานได้แน่นอนว่าต้องเลือกทิศทางแดดทิศทางลมเลือกวัสดุก่อสร้างแล้วรอบๆบ้านนะคะก็ควรจะปลูกต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ร่มเงานะคะแล้วก็ช่วยให้เรานั้นประหยัดค่าไฟได้ด้วยค่ะพาท่านผู้ชมมาดูตัวอย่างดีๆที่อาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติที่คลองห้าจังหวัดปทุมธานีกันค่ะคุณมโนคะทิศทางแดดทิศทางลมเนี่ยมันมีผลกับบ้านเรายังไง
มีผลอย่างมากเลยครับ ถ้าเราเลือกผิดคิดผิดแต่แรกนะ เปลืองพลังงานอย่างยาวนานเลยนะครับ ตลอดอายุการใช้งานของอาคารเลยนะ
แปลว่าถ้าเราเลือกถูกก็คือเราได้ประหยัดไฟ
ใช่เลย
อ่ะงั้นเริ่มจากทิศทางแดดก่อนหน้าบ้านหันไปทางไหนดี
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ทางซีกโลกเหนือนะ คือเวลาช่วงหน้าหนาวเนี่ยพระอาทิตย์จะอ้อมใต้แล้วทำให้แดดเนี่ยจะแยงเข้ามาในบ้านเยอะทำให้ใช้พลังงานสูง
เพราะฉะนั้นเราต้องไม่หันหน้าบ้านไปทางทิศใต้ไม่หันไปทางทิศตะวันตก
ถูกต้องบ้านถ้าเกิดสร้างไปทางทิศเหนือนะครับ ไม่ได้แค่เรื่องของฮวงจุ้ยอะไรนะ เป็นเรื่องของการใช้พลังงานด้วย เรื่องของการหันทิศเหนือเนี่ยเป็นทิศที่ดี เรื่องของการใช้พลังงาน
ถ้าบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือเนี่ยหน้าบ้านก็จะไม่ร้อน
ใช่ จะเย็นตลอดทั้งปีเลย
นี่คือทิศทางแดดและทิศทางลมเหรอคะ
ประเทศไทยมีสองฝั่งนะครับ มาทางทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นลมจากทางประเทศจีน ก็คือพัดมาในช่วงฤดูหนาวนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงมีนานะครับ ส่วนเดือนที่เหลือเนี่ยก็จะพัดมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็จะเป็นลมมรสุมพัดมาจากอ่าวไทย จะทำให้เกิดฤดูร้อนกับฤดูฝนครับ
เพราะฉะนั้นแล้วการมีหน้าต่างประตูที่ลมพัดผ่านได้เนี่ยตามทิศทางลมมันก็ทำให้บ้านเนี่ยเย็น
ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การปลูกต้นไม้นะครับ มีสองส่วน มีต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เนาะ กับต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่ม เนื่องจากกระแสลมที่พัดผ่านเข้ามาในบ้านเนี่ย มีอุณหภูมิสูงนะ เราก็จะใช้ประโยชน์จากเจ้าต้นไม้เนี่ยแหละ ลดอุณหภูมิอากาศให้เย็นลงก่อนเข้าบ้านครับ
สังเกตเวลาที่เรายืนอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ย เราจะได้ความเย็น
เย็นใช่ เราได้รับความเย็นจากต้นไม้ ซึ่งมีการคายน้ำออกมา น้ำที่คายออกมาเนี่ยจะดึงความร้อนของอากาศบริเวณนั้น ทำให้เรารู้สึกเย็น เราก็เอาองค์ความรู้เนี่ยครับมาแอพพลายใช้ที่บ้านของเรา
เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกทิศทางแดดทิศทางลมนะคะก็การปลูกต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยก็จะมีผลกับการใช้ไฟฟ้าของบ้านเรานะคะ
ใช่ครับ
เลือกถูกก็ประหยัดค่าไฟได้นั่นเอง
ใช่
ท่านผู้ชมคะหลังคาเป็นกรอบอาคารที่สำคัญนะคะที่จะกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านนะคะถ้าหลังคาออกแบบได้ดีนะคะมีฉนวนกันความร้อนก็จะช่วยลดค่าไฟในบ้านได้ในการใช้เครื่องปรับอากาศนั่นเองนะคะ หลังคาสำคัญแค่ไหนคะ
สำคัญมากนะครับ ในส่วนของตัวหลังคาเนี่ยความร้อนส่วนใหญ่นะครับจะเข้ามาในบ้านสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยคือหลังคาเนาะกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือส่วนผนัง โดยสัดส่วนของพลังงานที่เข้ามาเนี่ยตัวหลังคาจะเป็นส่วนใหญ่ครับ หลังคาเนี่ยเนาะก็จะประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับ ส่วนแรกนะจะเป็นส่วนของฉนวนใยแก้วนะครับ ซึ่งทำมาจากเส้นใยไฟเบอร์ต่างๆ ห่อด้วยฟอยล์อลูมิเนียมอีกทีหนึ่งกับอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นชั้นของโครงสร้างของหลังคานะครับ การออกแบบให้มีแกบของอากาศนะครับไหลเวียนบริเวณของหลังคาด้วยเพื่อการระบายความร้อนที่ดีครับ
คือถ้ามีช่องว่างหรือมีแก็บเนี่ยมันก็สามารถทำให้ลมเนี่ยโฟลว์ผ่านได้
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการระบายความร้อนใต้หลังคานั่นเองคือการติดตั้งฉนวนกันความร้อนบนหลังคาเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญนะคะที่ป้องกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านเรา
ใช่ครับ
ถ้ายิ่งความร้อนเข้ามาได้น้อยเท่าไหร่นะคะก็ประหยัดไฟได้มากเท่านั้นนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
แล้วการออกแบบหลังคาที่จะรองรับกับพลังงานทดแทนอย่างโซลาร์เซลล์ล่ะคะ
โซลาร์เซลล์เนี่ยเรามีทั้งสองแบบ จะมีโซลาร์เซลล์ที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผลิตน้ำร้อนมาใช้ ทางกระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็มีนโยบายในเรื่องของการสนับสนุนให้ประชาชนนะครับมีการใช้พลังงานทดแทนการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ
องศาของการติดแผงโซล่าเนี่ยหลังคาควรจะกี่องศาคะ
สิบสามถึงสิบห้า องศาครับ โดยหันหน้าของแผงเนี่ยไปทางทิศใต้นะครับ
คือแผงเนี่ยควรจะต้องรับแสงมากก็คือรับทางฝั่งทิศใต้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณมโนนะคะที่แนะนำกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีมากครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการออกแบบบ้านนะคะเพื่อให้ประหยัดพลังงานค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ